เดินมาแต่งตัวจะไปทำงาน อันนี้ทำไว้ให้เพื่อนสาว เพื่อนสาวมาอยู่เป็นเพื่อนสองสองหนุ่มนะคะ เผื่อนางหิวข้าว สมศรีตะวากับปิ้งปลาทูไว้เฮ้อ เดี๋ยวนางหาอะไรไม่เจอ เรื่องของเรื่องก็คือกลัวนางซ้อหยังไปเนี่ย นางเป็นคนรีบๆร้อนๆ ก็เลยเตรียม มีขนมเส้นอยู่เดี๋ยวคือมันต่ำกับขนมเส้นเอาเจ้า อันนี้หัวเปิ้นห้องอย่าง สมศรีมีมะละกอเนาะ หัวโคโคลบี้ เออ นี่คือมันตามใส่ขนมเส้น น้ำชอบหาของ น้ำเป็นคนขี้ข้านโดยแต่เรื่องของเรื่อง สมศรีแกงหน่อไม้แต่หวานแหละแต่นางไม่กินกะทิ น้ำชอบกินกะทิ สมศรีก็เลยต้อง สองคนผัวเมียไปทำงานแต่เช้า เจ้าเขาก็ต้องไปตีห้าเหมือนกัน ตีห้าเกินเหมือนกัน แต่ว่า มีคนถามว่าสองสองหนุ่มอยู่กับใครอยู่กับสาวดิวนะคะ อยู่กับเพื่อนสาว เดี๋ยวเพื่อนสาวมาตอนแปดเก้าโมงเจ้านางตื่นแล้วเดี๋ยวนางมา เพราะว่านางไม่ได้ทำงานเนาะ ก็ซับไว้ให้นาง ช่วงมีเวลาว่างมันจะอย่าง จะเนี่ยอย่างกินนางบอกว่าไม่ต้องทำไม่ต้องทำ มึงตื่นแต่เช้ามึงลำบากมึง สมศรีกะ มันอุตส่าห์มาดูหือหมาเหอะ จริงๆแล้วมันต้องมาดูก็ได้นะเจ้า แต่ว่า เจ้าเขาก็ไปทำงานเจ้าเกิดนี่นะสมศรีก็ไปเจ้าเกิดเลยเอ็มอย่างก็คือ เราไม่ได้ทิ้งเขานานแล้วไง เราอยู่บ้านก็เข้ามาเป็นปีสองเป็นปี สมศรีอยู่มาเป็นปีเป็นปีแล้วเนาะอยู่กับหมา มันก็เลยแบบ เอ็นดูมันอีนะ นางดิวบอกกับเอ็นดูหมา นางบอก อีหมูบนขนาดเลย แต่นางไม่ได้ถ่ายวิดีโอแค่นั้นเอง อีหมูบนให้นางเอ๊ะเอ๊ะคงจะถามว่าแม่กูไปไหนอย่างนี้หรือมั้ง พ่อสองตัวนี่ก็อยู่กับดิวเนาะแต่ก่อนน้ำสีไปสเปนก็สามี ไปเอาหาสามีที่สเปน แต่ก่อนสามีไปทำงานสเปนเนาะ กะ สองตัวก็อยู่กับดิวนั่นแหละเจ้า สมศรีก็เลยทำก็ ทำไว้คือมันถนัด เดี๋ยวมันมาตะนี่มะกอกเอามาจากบ้านนะคะ เดี๋ยวมันมาตำเอง นางชอบตำ ส้มตำใส่กะปิ เดี๋ยวพริกให้มันยิบเองอยู่ในตู้ เพราะว่าพริกมันแจกแข็ง จะแกงอย่างนี้ยังก็บอกมันต้องแกงมันต้อง ก็ละเอียดอย่างกะนางชอบกินอาหารบ้านๆเนาะก็เลยทำไว้ เดี๋ยวขนมเส้นอยู่เนี่ย โอ้ลืมพริกแกงพริกพริกน้ำพริกน้ำปลา อันนี้ขนมเส้น ต้มไว้ให้นางตั้งแต่ตะคืนละ อันนี้ผัก นางชอบกินผัก นี่แหละ เตรียมของไว้ให้นาง <laughs> ไปละเจ้า